เอาละครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีออกจากระบบของ Netflix ในทีวีนะครับ หลายคนคงเจอปัญหาเหมือนกัน เวลาที่เราดู Netflix ในทีวีเนี่ย มันออกจากระบบตรงไหน เพราะพอเราออกจาก Netflix เนี่ย ตัวนี้มันก็เป็นแค่การออกจากโปรแกรมไปเฉยๆ มันไม่ใช่การออกจากระบบ วันนี้จะมาสอนเคล็ดลับง่ายๆนะครับ อ่า เราใช้รีโมทของเราขึ้นมา ตัวนี้เป็นรีโมทของ Xiaomi Stick นะครับ แต่จริงๆแล้วใช้รีโมทได้ทุกรุ่นแหละครับ เอาง่ายๆเลยครับ คล้ายๆสูตรคอนทราครับ เริ่มจากบนบนล่างล่าง ซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็บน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  อ่า มันจะขึ้นหน้านี้มา มันเป็นหน้า service ครับ เป็นหน้าของความช่วยเหลือ คราวนี้เราสามารถออกจาก Netflix หรือออกจากระบบเนี้ยได้ง่ายๆเลยครับ เทคนิคแค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม โอเคครับ